สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเอาใจสายแฟชั่นกันบ้างดีกว่า โห ห้องก็เล็กเสื้อผ้าก็เยอะ ไม่มีที่วางเตียงแล้วแม่ ใครกำลังเจอปัญหาแบบนี้ต้องเตียงนี้เลยค่ะ Fashionista Series จาก KARUNAI BED มาดูกันว่าจะจัดการกับข้าวของของเรายังไงดี แค่ทางขึ้นเตียงก็มีที่ใส่ของแล้วอะเวอร์ปะ ใช้ขึ้นเตียงได้แล้วยังจะใส่ของได้อีก นี่เลย พิเศษสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะ Moving Shelf สำหรับ Single Bed รุ่นอื่นไซส์เล็กไม่มีนะคะ เปิดมาก็เจอกับที่แขวนของ ไม่พออีกข้างเป็นกระจก โหเหมาะสุดๆ เอาไว้เช็คความเรียบร้อยความสวย มากไปกว่านั้น ยืนแต่งหน้าตรงนี้ได้อีก นี่เลยโต๊ะบานพับ เฮ้ยซ่อนอยู่ตรงนี้ แล้วเก็บของข้างในได้อีก ตู้เยอะเวอร์ ข้างล่างมีสามลิ้นชักสองข้างเลยอะใส่ยังไงก็พอ แต่ถ้ายังไม่พอ นี่เลยค่ะ ตู้เสื้อผ้าบานไม้อีกสองหลัง โห ใส่ได้แบบสบายมากๆสำหรับคนที่เสื้อผ้าเยอะจนคิดว่าซื้อมาขายแบบเราๆ บอกเลยนะคะว่าราวแขวนเสื้อเนี่ยไม่ธรรมดา เพราะเป็น stainless steel รองรับน้ำหนักได้ดีสุดๆ อ่ะ ปิดแบบ soft close ไปอีกวิ่งออกจากบ้านได้เลย แล้ว king size จะเวอร์อีกปะ บอกเลยว่าปังได้อีกเวอร์ได้อีก ปังแบบฉุดไม่อยู่แล้วค่ะ เพราะไม่ได้มาแค่ตู้เสื้อผ้า เรียกได้ว่าเหมือนยกร้านเสื้อผ้ามาอยู่ใต้เตียงเลยแหละ กับตู้ที่ใหญ่กว่าเดิม กว้างกว่าเดิม กับฟังก์ชันของ moving shelf โห แทบจะเปลี่ยนใต้เตียงเป็นห้อง fitting ได้เลยนะคะเนี่ย ตื่นแล้วลงมาแต่งหน้าแต่งตัวเช็คความเรียบร้อย แถมใส่เสื้อผ้าได้เยอะเหมือนจะเป็นสต็อกแม่ค้าออนไลน์ไปแล้ว คือจบในเฟอร์นิเจอร์ตัวเดียวจึ้งกว่านี้มีอีกเหรอคะเนี่ย อุ๊ย บอกเลยว่ามีรอติดตามดูสิคะ อ่าสำหรับราคาของ Fashionista Single KARUNAI Bed นะคะ สี Hazelnut Oak ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ส่วนสี Maple และสี Oak จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ส่วน King Size นะคะ สี Hazelnut Oak ราคาจะอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ส่วนสี Maple และสี Oak ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะสำหรับใครที่สนใจ KARUNAI Bed Series ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ผ่าน ไลน์ แอท แอท เฟอร์แอค หรือช่องทางอื่นๆ ตามที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ